สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีนะครับที่ จะได้มาบอกสิ่งที่ดี ยังคงเรื่องเดิมนะพี่น้องคนไหนที่จะขอไข่โกมีฟาร์มยังแจกอยู่ น้ำครับนี่คือน้ำใส่ในบ่อไว้ วันนี้จะบอกนะครับว่า วิธีที่ทำให้ดักแด้ ที่มันไต่แล้วเคลื่อนที่ไวๆแล้วก็ให้มันให้มัน
นี่นี่ตัวสะอาดเลย
อ่าอ่าเอาอย่างนี้ เอางี้เดี๋ยวพิมพ์ส่งอธิบายอันนี้คือกำลังจะเข้าดักแด้
ครับ
สีเหลืองเข้าสู่สีเหลืองเข้ม แต่ทีนี้ว่ามันร้อนไหมลองจับดู
ไม่ค่อยร้อน
มันอุ่นๆอ่าเอาแค่นี้วิธีที่จะให้มันลอกคราบไวแล้วก็ให้นิ่งไวนะ
อุ่นแต่ฝนไม่ตก
วิธีมันเป็นอย่างนี้นะอ่าดูตรงนี้ เปิดน้ำในบ่อ เอาดักแด้ใส่ในเนี่ยเอาไวเนี่ยไวนี้กำลังไต่เลยนะ
เอาไว้ในนี่เลยเหรอ
ยัวเยี้ยเลย อ่าดูพิมพ์ส่งดูใช่ใช่ครับให้มันเย็นอย่างนั้น
นี่เหรอ
เนี่ยอยู่ข้างนอกครับไม่ต้องใส่ข้างใน
ก็นั่นไง
อย่างนี้นะ แป๊บเดียวเป็นไง
ดำ
ดำเลยแล้วก็นิ่งด้วยไม่ค่อยตายด้วยลอกคราบด้วยเพราะว่าข้างล่างมันเย็น มันคิดว่ามันอยู่ในดินแล้วเพราะว่ามันอยู่ในดินมันเย็นไหมล่ะถึงเวลาพอออกจากอาหารมันมุดดินไงมุดดินแล้วเป็นไงจำศีล
ออมสิน
อ่านี่เรากำลังหลอกมันว่านี่อยู่ในดินแล้วนะ
ครับ
อ่าแล้วก็เอาอะไร เอาน้ำอ่ะ ฉีดข้างล่างให้มันเย็นไง มันไม่มีตามันไม่รู้หรอกว่าอยู่บนดินหรืออยู่อะไรแต่ว่าพอเย็นปุ๊บคิดว่าอยู่ใต้ดินแล้วเนี่ย
เอาบนสาวนั่นเลยมันดำหมดเลย
อ่า ใช่ฮะอันนั้นถ้าร้อนๆอยู่ก็อยู่บนบกอันนี้เนี่ยคิดว่าเขาลงไปในใต้ดินแล้วเนี่ยมันก็จะเย็นพอเย็นปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะนิ่งพอนิ่งปุ๊บก็เข้าดักแด้แล้วก็เราก็เข้าห้อง เอาเอาไปในถ้ำรอให้มันบินแต่ถ้ามัน มันยังร้อนอยู่ยังไต่อยู่ยังดิ้นไว ยัง ยังเคลื่อนที่ไวมันหนีครับมันจะหนีออกจากไอ้นี่เอา เนี่ยหนีออกจากนี้มา วิธีการง่ายๆนะครับนี่เราจับดูมันจะอุ่นๆอุ่นๆนะครับเนี่ยอุ่นๆน่าจะประมาณสัก อ่า สามสิบองศาสามสิบกว่าๆเนี่ยสามสิบห้าได้เนี่ยเนี่ยถึงเนี่ยอุ่นเลย แต่ น้ำเนี่ยเป็นไงเย็นยี่สิบกว่านะยี่สิบกว่าเพราะนั้นมันก็ลดอุณหภูมิลงเนี่ยมันลดอุณหภูมิลง พอลดอุณหภูมิเมื่อนั่ง ก้นก้นไอ้ ก้นกระบะพลาสติกนี่เย็น ความเย็นก็ก็จะส่งมาถึง อ่าตัวตัว ตัว black soldier fly เนี่ยตัวอ่อนเนี่ย เขาก็รับรู้ถึงความเย็นพอเย็นปุ๊บ เขาก็จะเริ่มนิ่งเพราะเขาอยู่นึกว่าเขาอยู่ในเนี้ยอยู่ในดินแล้วก็ลอกคราบเขาสู่สีดำ กลายเป็นตัวดักแด้คราวนี้เขาออกจากอาหารแล้วเนี่ยเนี่ยออกจากอาหารแล้ว เนี่ยเนี่ยเอามาเลี้ยงได้เลยเนี่ยที่ทำอยู่เนี่ยเอามาเลี้ยงเลย
นี่มันดับแล้วผมให้ลองดูนี่เฉยๆ
เอามาอีกเอามาอีกเนี่ยทำทำให้ดูเลยเนี่ยนี่นี่น้ำมีเยอะเนี่ยเอา
มันไม่ใช่เฮียลาเอาข้าวนู่นนะเฮีย
นี่ ฮะ
มันมันชื้น
ไม่เอาหน่อยเอาหน่อยทำนี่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 ก็ได้นี่ นี่
มันชื้นเฮีย ผมไม่อยากไปมันชื้นเวลานั้นนี่มันดับหมดเลยเนี่ย
อืม วางหน่อย
นี่นี่นี่มันจะเริ่มเปลี่ยนสี
หาวางนี้วางนี้ นี่วางนี่นี่มันลอยเลยนี่เนี่ยเห็นไหม
ครับ
มันเล่นน้ำเนี่ยมันเล่น
อันนี้เฮียบอกเนี่ยนี่เริ่มเปลี่ยนสีมันจะเป็นสีนี่นี่นี่
ไม่เราเราทำให้เพื่อนๆดูเนี่ยเห็นไหม อ่านี่นี่อะไรให้ให้ดูสีก็ได้ให้ดูสี สี นี่สีเหลืองสีเหลืองเข้มอันนี้นี่เริ่มดำแล้วครับตัวนี้ นี่เริ่มดำแล้ว มันจะดำอย่างเงี้ยพอดำแล้วก็เคลื่อนที่ช้าแล้วพอเคลื่อนที่ช้าก็ ก็จะนิ่งใช่ไหม
นี่มันดิ่งเลยเนี่ย
นิ่งอ่านิ่ง นิ่งแล้วเป็นไง
มันอยู่เฉยเงี้ยมันไม่ตายไงล่ะมันจะรอออกบิน
อ่ามันมันไม่มันไม่ตาย
มันจะรอออกบิน
อ่าก็รอบินบิน นี่ไงนี่นิ่งอันนี้เย็นแล้วเนี่ยเย็นเลยเนี่ยจับเย็นเลยเนี่ย
เนี่ยเย็นแล้วเดี๋ยวมันเย็นเพราะมันอยู่นิ่งอ่ะมันเย็น
เนี่ยจับจับดูก็รู้ว่ามันเย็นไอ้นู่นสามสิบกว่าไอ้นี่น่าจะยี่สิบกว่านี่
พอนั้นมันยังเป็นมันยังไม่นั่น
นี่ดำแล้ว เห็นเลยว่าดำ
เริ่มเริ่ม
อืม
สามวันที่ดำเงี้ยแหละ
ใช่ใช่ นี่ ถ้าอยากใจเย็นๆเป็นไงนอนแช่น้ำใช่ไหม
แล้วคนร้อนยังไม่นอนแช่อ่าง
อ้าวคนคนร้อนก็นอนแช่อ่างไงใช่ไหมนี่นี่ก็แช่น้ำแบบนี้ เทคนิคที่ทำให้ มันนิ่ง นะ
ครับ
แล้วก็ดำไว แช่น้ำครับใส่กระบะแช่น้ำไว้อย่างนี้เลย นี้เราเรา
ทดลองเพราะมันดำเยอะเดี๋ยวมันขาวเนี่ย
อ่า เราไม่ได้ทดลองนะเราทำอยู่แล้วทำอยู่แล้วแต่ทำให้ดูนะเทคนิคนู่นไอ้ตัวนู้นดำหมดแล้วใช่ไหมนู่นนู่นนู่น
เราทำเราจะทำให้เขาดู ดำหมด
นู่นดำหมดแล้วในดำเพราะอะไรเพราะกระบะสีดำ
ดำหมดเลย
อ่า นี่ไงฮะไม่เกี่ยวเหรอ
จะดำหมดเลยครับนิ่งหมดแล้ว
อ๋อมันถึงเวลามัน
นั่นน่ะถึงเวลานิ่งแล้วผมเข้าอ่ะ
อ่านี่ไงนี่ไงนี่ไงอ่านี่ไงดำหมดแล้วลอกคราบหมดแล้ว
นี่ครับ เข้า นี่พวกนี้มันลื่นที่ร่อนพอดี
ร่อน
ตัวใหญ่ครับมันลื่น พลิกที่
อืม โอเค
ที่กำลังงาม
ใช่กำลังงามเลยอืม
ครับ ต้องพลิกต้องพลิกเรื่อยๆอย่างเงี้ยอย่างไว
คน คนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า
ครับ
แล้วหนอนจะงามงามยังไง
หนอนงามพอคนเรื่อง
อ๋อหนอนงามเพราะคนเลี้ยง
เราต้องไปเอา
อ่ะแล้วดูนี่ดินี่นี่
นี่
อะไร อ๋อใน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 ร่องนี้คืออะไร
นี่แต่มันออกมา
ฮะมันออกมาจากไหนอะ
ออกมาจากนี่ออกมาเรื่อยๆเลย
อ๋อออกมาอย่างนี้
ครับนี่นี่เริ่มดำนี่
อืม ออกมาอยู่ในนี้นะ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็
ถึง
ก็เอาไปไปนู่นนะ
ครับ
ไปแช่น้ำอ่านู่นนู่นนู่นกองเลยนู่นหนาเบลอะเทอะเลยร้อนด้วย นู่นเราก็ จริงๆเราปล่อยมันดำในนี้เลยก็ได้ลอกคราบกันไปลอกคราบกันมาแต่ว่าเราไม่รอละ
หามัน
ใช่ไหม
ให้ครับเพราะไฟไฟชุดครับ
เราไม่รอแล้วนี่ตักตักใส่ตักใส่ไอ้นี่แล้วก็มาแช่ไว้ใช่ไหม
ครับ
แช่น้ำแล้วก็เดี๋ยวเข้าถ้ำไปเลย
ครับ
อ่าแต่ว่าก่อนเอาเข้าถ้ำออมตั้งนอกกันนะให้น้ำแห้งกันนะ
ก็นั่นเลย
เออถ้าน้ำเปียกเงี้ยไปขึ้นนู้นสนิมขึ้น้ชั้นอีกนะ
ลื่นครับ โอ ยใครอีกนั่นอีก
เออเดี๋ยวนี่อีกชื้นอีกในนั้นนะ
นี่คนสาไปล้างทั่วอะไรทุกอย่างคอยกี่มันหาย
เออ เออมิส่งผมผมจะบอกมิส่งว่าไปกวาดหน่อยเพราะว่าตรงปากทางปากถ้ำนั่นน่ะ
เห็นเห็นอะไรเนี่ยนั่นแหละ
นั่นน่ะถ้าเกิดน้ำเข้ามานะ กลายเป็นกลิ่นอีกแล้วก็ไข่ลงตรงนั้นอีกเดี๋ยวเรากวาดกวาดไหนๆแล้วก็เอาไฟอย่างเงี้ยเอาไฟอย่างเงี้ยหนุนหลอดหลอด
ครับผมก็เลยหาไฟก่อน
หลอดใหญ่นะเดี๋ยวไปส่องนู่นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปจัดการก่อนโอเคครับเทปนี้พอสมควรนะพี่ส่งสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปหาไฟหาอะไรไหว้ก่อน